ช่วยแนะนำที่เที่ยวหรือที่ทำกิจกรรมที่เหมาะสำหรับเด็กๆหน่อยค่ะตั้งใจว่าต่อไปนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวบ่อยขึ้นปกติวันหยุดก็จะพาเด็กๆไปเดินห้างใกล้ๆบ้านค่ะ
น้ำ ขึ้น
อย่างวันนี้ก็พามาซีคอนสแควร์ค่ะ
น้ำชอบพาเด็กๆมาเดินที่นี่เพราะเขามีงานบ่อยค่ะ
มีน้องสัตว์หลายตัวเลยเด็กๆตื่นเต้นมาก ถ้าใครมีที่เที่ยวหรือที่ทำกิจกรรมสำหรับเด็กๆก็แนะนำมาได้เลยนะคะ ไม่รู้มีใครคิดเหมือนน้ำหรือเปล่านะคะ การที่เราพาลูกไปเที่ยวนอกจากลูกๆจะสนุกแล้ว เหมือนได้เติมเต็มช่วงเวลาในวัยเด็กของพ่อกับแม่เลยค่ะตัวน้ำเองตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหน
อย่าง
พอเรามีลูกแล้วพาลูกไปเที่ยวรู้สึกตื่นเต้นไปกับลูกนะคะ
รู้
เด็กสมัยนี้โชคดีนะคะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยถ้าป๊าป๊าไม่อยู่น้ำก็ไม่ค่อยพาเด็กๆไปไหนไกลหรอกค่ะ
เวลา
ถ้าป๊าป๊ากลับมาบางทีก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างแม่เป็นไหมคะ
ค่ะ แม่
เวลาไปต่างจังหวัดกับเด็กๆนี่เหนื่อยมากการพักผ่อนที่ไม่ใช่การพักผ่อน
เป็น
แต่ถามว่าเข็ดไหมไม่ค่ะ ลูกๆเป็นเด็กแค่ไม่กี่ปี ต้องรีบพาเขาไปเที่ยวที่อีกหน่อยเขาจะหนีไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็แอบเศร้าเหมือนกันนะคะผ่านไปเร็วมากเหมือนเพิ่งคลอดเจ้าเปอร์มาได้ไม่นานจะสองขวบแล้วพี่เบลก็แปดขวบแล้วเลี้ยงลูกนอกจากจะใช้เงินแล้วยังต้องใช้ความอดทนสูงมากเลย
ก่อน คิด เวลา รู้สึก ตอนนี้ ส่วน เลี้ยง
เด็กแต่ละช่วงวัยก็มีความดื้อที่แตกต่างกันไปค่ะ บางทีแม่ก็ต้องนับหนึ่งถึงร้อยอยู่บ่อยๆแม่แม่หลายคนเวลาเหนื่อยก็ต้องมีหลุดตะคอกหรือเสียงดังใส่ลูกกันบ้างแหละค่ะ
เชื่อ และทุกครั้งเราก็จะรู้สึกผิดใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มต้นใหม่ เป็นแม่ก็ไม่จำเป็นต้อง
ใหม่
perfect นะคะ หลาย ๆ อย่างเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกับลูกบางครั้งลูกก็สอนอะไรหลาย
และ
ๆ อย่างให้กับเราใครบอกว่าการเป็นแม่มันง่ายคะ
ใคร ลองมีลูกเองแล้วจะรู้
แต่ถ้าใครไม่มีลูกก็มาช่วยแม่เลี้ยงเจ้าเปอร์กับพี่เบลได้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะ แม่จะพยายามลงคลิปบ่อยๆค่ะ